กลับมาในช่วงนี้นะครับของรายการคาวหวานสำราญใจนะครับคุณผู้ชมแน่นอนเลยนะครับว่ามีเมนูอร่อยๆจากอาจารย์เมย์รออยู่นะครับเมนูวันนี้คืออะไรครับหม่ามี
จริงๆเมนูนี้เป็นขนมนึ่งแต่ก็ใช้น้ำตาลทรายแดง ชื่อ traditional brown sugar cake
ครับผมนึกว่าเป็นรายการทายคำนะครับเอาเป็นแบบไทยๆก็คือเป็นเค้กนึ่งน้ำตาลทรายแดงนะครับคุณผู้ชม เค้กนึ่งน้ำตาลทรายแดงเนาะอย่างแรกเลยเราก็ต้องเริ่มจากตัวน้ำตาลทรายแดงเพราะว่าอยู่ในชื่อเมนูเลยเราจะใช้ตัวน้ำตาลทรายแดงเนาะใส่ลงไปในอ่างผสมอันนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอเค
จากนั้น ผสมกับน้ำอุ่น
ใส่ค่ะเทเข้าไปเลยนะ คนเลยค่ะ
คนเลยนะครับก็คือให้เขาเข้ากัน
ใช่ให้เขาละลาย
อันนี้ได้แบบนี้ปุ๊บเราพักไว้ก่อนจากนั้นนะครับคุณผู้ชมอันนี้สำคัญเลยนะครับสำหรับเมนูเค้กของเราในวันนี้นะครับจะเป็นแป้งอเนกประสงค์ตรากบนะครับแป้งอเนกประสงค์ในตำนานนะครับที่ทำขนมและอาหารได้สารพัดชนิดเลยแหละครับสังเกตง่ายๆนะครับคุณผู้ชมแถบสีเขียวแล้วก็มีโลโก้ TFM แบบนี้ทำเมนูอะไรก็ง่ายแล้วก็ทำได้หลากหลายด้วยนะครับ จากนั้นนะครับคุณผู้ชมเราจะตามด้วยแป้งมันสำปะหลังเนาะอันนี้คือเราเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อให้ตัวเค้กของเรามีความเหนียวนุ่มไหม
เหนียวแต่ก็อร่อยยืดหยุ่น
เพราะว่ายืดหยุ่น
<laughs>
เพราะว่าลักษณะเค้กนี้เป็นแบบเค้กสไตล์โบราณดั้งเดิมหน่อย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ไม่ใช่มาลายโก้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะมาเลโก้เขาจะมีไข่ ตัวนี้ไม่มีไข่เลยออกมาก็กลายเป็น vegetarian ได้
นะครับมีอะไรเพิ่มเติมบ้างอันนี้จะมีกลิ่นวานิลาเนาะจะได้ช่วยกลิ่นนิดนึง
วานิลา ค่ะ
อันนี้ต้องมีใช่ไหมฮะนิดนึงเกลือป่นเสริมไอโอดีนนะคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ ใช่ คนให้เข้ากันก่อน ใส่ยีสต์เข้าไป
โอเคอันนี้เป็นยีสต์แห้งสำเร็จรูป
ใช่ค่ะ
คนไหมฮะ
คนนะคะ
คนเลยนะครับ อันนี้เราทำเค้กนะไม่ใช่ทำขนมปังทำไมอาจารย์เมย์ใส่ยีสต์ลงไปในนี้ครับ
ใส่ค่ะให้เขาขึ้นค่ะเพราะสมมติเราไม่มียีสต์ใช่ไหมเขาก็จะไม่ฟู
อ๋อ คือตัวเค้กเนื้อเนี้ยเป็นแบบเนื้อแบบดั้งเดิมจริงๆนะ
เนื้อเนียนมากแต่เวลากินเข้าไปเสร็จแล้วโอ้โหอร่อย
ยังไม่ได้นึ่งยังไม่ได้อบเลยนะฮะโอเคหลังจากผสมแป้งจนเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมนี่เลยนะครับเคล็ดลับของอาจารย์เมย์และก็เท็ดดี้ในวันนี้นะครับอัมพวากะทิ 100% นะครับขาวข้นหอมมันเหมือนกะทิคั้นสดเลยแหละครับขวดนี้ขวดเดียวนะครับเค้กของเราจะหอมอร่อยเลย หลังจากใส่กะทิลงไปนะคุณผู้ชมเราก็จะใส่ตัวน้ำตาลทรายแดงที่ละลายกับน้ำอุ่นลงไปนะครับโอ้ขนมของเราก็จะกลายเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะ
ใช่ค่ะคนถึงสมผสมเป็นเนื้อเดียวกันเนื้อเนียน โอเคไม่มีเม็ดแล้วนะแต่สมมุติเราเจอเม็ดใช่ไหมคุณก็ต้องกรอง
โอ้โหเหนื่อยเลยนะ
แต่อันนี้เราไม่ต้องกรองเลยค่ะ โอเคอย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาเราก็เอาคลิงฟิล์มปิดไว้นะเอาผ้าปิดอีกทีนึงไม่ให้เขาเห็นแสง
ครับผม
พักไว้2ชั่วโมง
เอาละครับคุณผู้ชมครับอันนี้คือส่วนผสมแป้งเค้กที่เราพักทิ้งไว้2ชั่วโมงฟูขึ้นมาเลย
ใช่แต่เห็นว่ามี bubble เยอะ
มีฟองอย่างนี้เลยครับ
ใช่
แต่ว่าอันเนี้ยยังนึ่งไม่ได้ยังมีอีกหนึ่งเคล็ดลับนะครับที่จะทำให้ตัวเค้กนึ่งของเราเนี่ยเนียนนุ่มแล้วก็แบบชุ่มฉ่ำเลยนะครับนี่ครับคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตนะครับน้ำมันถั่วเหลืองสีเหลืองใสบริสุทธิ์นะครับสามารถนำมาปรุงเมนูได้อย่างหลากหลายนะครับแล้วก็อร่อยลงตัวเลยนะครับปกติเนี่ยฝาเหลืองเท็ดดี้เอาไปผัดกับข้าวอร่อยมาก
ค่ะ
แต่วันนี้เอามาทำเค้กทำเบเกอรี่ก็ใช้ได้นี่ เทน้ำมันของมรกตเข้าไปนะครับน้ำมันถั่วเหลืองนะ
ค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนเวลาเราคนนะเขาจะยุบมันคือปกติ
โอ้ยุบยวบไปเลยนะ
ใช่ค่ะออกมาเนื้อเนียนเลยใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ต้องเตรียมถาดวันนี้ถาดนะเท็ดดี้ต้องให้ผู้ชมดูว่า7 นิ้วเนาะ ข้างล่างเราก็ทานในผูกกระดาษ
มีรองไขมันไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ผมใส่ได้เลยนะ
ใส่ได้เลย โอเคนะเท็ดดี้เราก็เขย่าเขย่าให้เขาฟองออกนะน้ำนี่ต้องเดือดเรา
เคล็ดลับคือน้ำต้องเดือดไฟ
ใช่ค่ะไฟแรงค่ะ
แรงไหมไฟแรง
ค่ะ
โอเคเปิดฝาให้
โอเคเปิดฝาให้
อ๋อแหม
เวลาสมมุตินะฝามีน้ำใช่ไหมเราก็ต้องเช็คให้แห้ง
อ๋อ
นะแล้วก็ปิด โอเค
คือเดี๋ยวไม่งั้นน้ำจะหยดลงไป
น้ำก็จะหยดเข้าไปโอเค25 นาทีค่ะ
ได้ครับ เอาละครับผ่านไปประมาณ25นาที
โอเค โอ้สวยเชียว
โอ้โห เค้กนึ่งน้ำตาลทรายแดงเนาะออกจากซึ้งเรียบร้อยนะครับก่อนที่จะเสิร์ฟอาจารย์เมย์จะโรยงาขาวคั่วลงไปด้วย
ใช่ค่ะ
โหแปลกมากนะผมไม่ค่อยเจอเค้กสไตล์แบบนี้เลยนะ
อันนี้คือ Chinese มากๆเลยค่ะ
โอ้งาขาวคั่วก็หอมๆนะเวลาเคี้ยวก็ยิ่งมันนะ
ใช่ค่ะต้องคั่วนะคะใช่พอเย็นแล้วใช่ไหมเราก็ดึงออกมานะแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ
ต้องรอเย็นก่อน โอเคได้แบบนี้ปุ๊บนะครับเดี๋ยวเรารอเย็นแล้วก็เดี๋ยวหั่นแล้วก็เสิร์ฟพร้อมๆกันนะครับ
หั่นเป็น
เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่เลยนะครับน่ากินมากๆครับเค้กนึ่งน้ำตาลทรายแดงนะครับนี่หลังจากเย็นแล้วเนาะอาจารย์เมย์ก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ตกแต่งด้วยเชอร์รี่แดงแบบนี้เลยนะครับ โอ้สีสันดูน่ากินเลยนะครับนี่ครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
<coughs> ขอเป็นตัวแทนนะครับคุณผู้ชมครับอันเนี้ยดูนะ ไอ้ยามันนุ่มจริงๆนะครับความนุ่มแบบนี้แล้วเราไม่เคยเห็นเนื้
นวลเนียนใช่
อเค้กที่มันเนียนมากเนาะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเป็นแบบนึ่งเนาะขออนุญาตโอ้โห เกรงใจจริงๆอะ
สปริงสปริงขนาดนี้เนาะ
สปริงมากที่สำคัญคือหอมมากๆนะฮะกลิ่นน้ำตาลทรายแดงหอมจริงๆ ต้องบอกเลยนะครับคุณผู้ชมว่าเนื้อนุ่มมากๆแต่ว่าพอเราทานเข้าไปเนี่ยคล้ายๆกับขนม
กะกล้วย
ประมาณนั้นเลยนะแต่ว่ารสชาติอันนี้มันหอมกลิ่นน้ำตาลทรายแดงใครที่ชื่นชอบเมนูอร่อยๆแบบนี้นะฮะผมฝากเลยนะฮะสูตรนี้อร่อยจริงๆการันตีโดยอาจารย์เมย์นะครับกับเมนูเค้กนึ่งน้ำตาลทรายแดงครับ
หอมกว่า
ความอร่อยความสนุกแบบนี้นะฮะติดตามชมกันได้เลยนะครับที่รายการคาวหวานสำราญใจนะฮะทางช่อง Workpoint TV หมายเลข
23 ค่ะ
หรือคุณผู้ชมวันนี้ดูอยู่นะครับจะตามไปดูย้อนหลังนะครับไปจดสูตรกันนะฮะเข้าไปดูกันได้เลยนะครับที่ YouTube ยิ่งศักดิ์ฟู้ดทีวีนะครับเข้าไปแล้วผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงไปแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ